ข่าวแรกวันนี้ต้องขอส่งกำลังใจให้กับครูปุ้มศศิวิมลด้วยนะคะ ที่ล่าสุดได้ออกมาโพสต์เศร้าค่ะ ว่าถึงแม้มีเงินก็ไม่มีความหมายนะคะ เนื่องจากครูชลธีธารทองเนี่ยอาการทรุดหนักจากภาวะไตวายค่ะ แฟนๆยังคงส่งกำลังใจให้อย่างต่อเนื่องค่ะ หลังครูปุ้มศศิวิมลภรรยาคู่ชีวิตของครูเพลงชื่อดังชลธีธารทองได้โพสต์ตัดพ้อว่าไม่ไหวกับความรู้สึกอ่อนล้าหมดแรง ยากยิ่งที่จะก้าวผ่านอุปสรรคได้ ได้แต่นั่งมองท้องฟ้าที่อ้างว้างเดียวดายมีเงินก็ไม่มีความหมาย สาเหตุเกิดจากครูชลธีอาการทรุด และพบภาวะแทรกซ้อนไตวายค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้ทางทีมข่าวบันเทิง MONO29 ก็ได้โทรไปสอบถามอาการนะคะ พร้อมกับส่งกำลังใจให้กับครูปุ้มค่ะ ซึ่งครูปุ้มก็เผยว่าตอนนี้อาการของครูชลธียังอยู่ในขั้นวิกฤต เนื่องจากภาวะไตวายและติดเชื้อ การตอบสนองน้อยมาก แต่เชื่อว่าครูชลธีรับรู้และได้กำลังใจจากการที่หลาย ๆ คนเดินทางไปเยี่ยมค่ะ